ขณะที่ Grab ออกมาระบุถึงผลสำรวจผู้ใช้บริการจาก หก ประเทศนะครับ ที่โหวตให้ประเทศไทยติด หนึ่ง ใน สาม ที่อยากไปมากที่สุดครับ สอดคล้องกับยอดการใช้บริการเรียกรถในกลุ่มนักท่องเที่ยวโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นายวรฉัตร ลัคนาโรจน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ Grab ประเทศไทยบอกว่าหลังจากที่ไทยเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเต็มรูปแบบ ก็เริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกของตลาดท่องเที่ยว ผ่านจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ทยอยเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทย เพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวรวมตลอดทั้งปีสูงกว่าเป้าหมายที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตั้งไว้ ซึ่งก็สอดคล้องกับจำนวนผู้ใช้บริการเรียกรถของ Grab ในกลุ่มชาวต่างชาติช่วงไตรมาสที่ สาม ปี หกห้า ที่มีอัตราการเติบโตสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากดูข้อมูลการใช้บริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน Grab ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า ห้า เมืองท่องเที่ยวยอดนิยมในไทย คือกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต พัทยา และหาดใหญ่ ส่วน ห้า สถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่ชาวต่างชาติชอบไปมากที่สุด คือไอคอนสยาม ตลาดจ๊อดแฟร์ เซ็นทรัลเวิลด์ ถนนข้าวสาร และสยามพารากอน ส่วนระยะทางที่ไกลที่สุดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติ เคยใช้บริการเรียกรถผ่าน Grab ก็คือการเดินทางจากภูเก็ตไปยังกระบี่ สำหรับเทรนด์ด้านการท่องเที่ยวจากผลสำรวจความคิดเห็นของกลุ่มนักท่องเที่ยว ที่ใช้บริการ Grab หนึ่งหมื่นสี่สิบหก รายจาก หก ประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือสิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินโดนีเซีย และไทย พบว่ากว่าครึ่งของนักท่องเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วางแผนจะเดินทางท่องเที่ยวภายใน หก เดือนข้างหน้า โดยจุดหมายปลายทางยอดนิยมคือสิงคโปร์ ญี่ปุ่น และไทย ส่วนเหตุผลหลักที่ออกเดินทางท่องเที่ยวมากที่สุดคือไปพักผ่อนหย่อนใจ รองลงมาคือไปฉลองเทศกาลสำคัญ และไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน นายวรฉัตรบอกว่าในฐานะแพลตฟอร์มผู้ให้บริการเรียกรถสาธารณะผ่านแอปพลิเคชัน ที่ได้รับการรับรองจากกรมการขนส่งทางบก Grab จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทย โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ใช้บริการเรียกรถของ Grab คือตอบโจทย์ด้านความสะดวกสบาย สามารถเรียกใช้บริการได้ง่ายผ่านสมาร์ทโฟน มีฟีเจอร์แชทแปลภาษาช่วยในการสื่อสารกับพาร์ทเนอร์คนขับ มีระบบคัดกรองคนขับ เช่น การยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าก่อนให้บริการทุกครั้ง ตรวจประวัติอาชญากรรมย้อนหลังอย่างน้อย เจ็ด ปี และมั่นใจในราคาที่โปร่งใส ด้วยระบบแสดงค่าโดยสารล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนเรียกรถ ช่วยประกอบการตัดสินใจ และไม่ต้องกังวลเรื่องการพกพาเงินสด ด้วยช่องทางการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์